พี่น้องสื่อมวลชนครับ กรณีจับกุมยาเสพติดนะครับกัญชารายนี้นะครับก็เป็นผลงานต่อเนื่องของ ท่านพลตำรวจตรีนิติธรนะครับแล้วก็กองบังคับการ สายตรวจและประการพิเศษนะครับพลตำรวจตรีสมบูรณ์เทียนขาว นะครับก็ได้ร่วมกันจับกุม นะครับเมื่อวันที่สิบเก้านะครับเวลาประมาณเที่ยงนะยี่สิบนาทีนะครับได้ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหานะทั้งหมดห้าคน นะครับพร้อมด้วยของกลางเป็นกัญชาอัดแท่งนะครับ น้ำหนักหกร้อยสิบหกกิโลกรัม นะครับซึ่ง ผู้ต้องหาห้าคนนี้ก็รับสารภาพนะครับพร้อมด้วยของกลางรถยนต์อีกสองคัน นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยในรายละเอียดเนี่ยท่านรองนิติธรท่านเป็นผู้ควบคุมในส่วนของ งานด้านยาเสพติดของ กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับผมจะให้ท่านรองนิติธรเนี่ย อธิบายในส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
ท่านผู้บัญชาการครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็จากที่ท่านเห็น ยาเสพติด นะประเภทห้านะครับอันนี้ไม่ใช่กาแฟอัดแท่งนะเป็นกัญชา นะครับกัญชาล็อตใหญ่ นะครับถ้าท่านผู้สื่อข่าว จำได้ นะเมื่อสักพฤษภาที่ผ่านมานะครับเรามีหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยโดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลของหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยนะครับมีการจับกัญชาล็อตหนึ่งประมาณสามร้อยกิโลนะครับเรามีการสืบสวนและจับกลุ่มกลุ่มแฮปปี้มิล นะฮะจับไปแล้ว แล้วฝ่ายสืบสวนของกองกับสืบสวนนะกองบังคับการสืบสวนก็ดีหรือหนึ่งเก้าหนึ่งก็ดีทำข้อมูลต่อนะโดยคำสั่งของท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นะครับ เราทำสืบสวนข้อมูลมาจนจนทราบอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความเชื่อมโยงกัน นะเขาติดต่อกันในช่องไลน์นะ ช่องไลน์ถ้าใครลองดูนะครับสามารถเข้าได้แต่เขาเป็นกลุ่มปิดนะ แอท อพอลโล สี่สองศูนย์ นะครับไลน์ช่องนี้ก็ ซื้อขายอย่างโจ่งตึ้มเลยในช่องนี้นะครับฝ่ายสืบสวนของ สายตรวจปฏิบัติการพิเศษโดยท่านผู้การ สมบูรณ์เทียนขาวเนี่ยใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าสามารถพิสูจน์ ตัวตนได้ นะพิสูจน์ การทำงานแบบเครือข่ายได้นะเบื้องต้นทราบว่าเป็นกลุ่มเครือข่ายที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี นะครับเราทำมาข้อมูลสักพักหนึ่งจนรู้ว่าพิกัดเขาอยู่ที่ไหนนะครับจนทราบพฤติการ ในเรื่องของการเอายาจากที่ไหน เอามาไว้ที่ไหน แพ็คที่ไหน และไปส่งให้ใคร นะครับจนชัดเจนแล้วนะครับว่า เมื่อวันที่สิบเก้า นะครับจะมีการไปรับของล็อตใหญ่ นะฮะเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนโดยได้รายงานให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลทราบนะครับแล้วก็ เอากำลังไปนะตามจุดต่างๆที่เรารู้กันนะแต่พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดนนทบุรี นะครับบ้านที่เกี่ยวข้องตัวละครที่เกี่ยวข้องนะครับจับได้หมด นะฮะก็อย่างเงี้ยกล่าวโดยสรุปบ้านที่เขาอยู่อยู่กันสามคน นะแล้วก็เฝ้าอยู่จนกระทั่ง ท่านเห็นรถของกลางที่อยู่ข้างหน้าเขาใช้รถ คันสีแดงนะมิตซูบิชินะรถเก๋งสี่ประตู ออกไปจากบ้าน นะครับแล้วก็ไปในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีนั่นแหละนะไปจอดไว้อยู่ที่ร้านอาหารปรากฏไปเจอรถคันสี กระบะสีบรอนซ์นะครับมิตซูบิชิเหมือนกัน นะอันนี้อยู่ในการสืบสวนที่เขาเห็นนะครับชุดสืบสวนก็สะกดรอยกลับมา เอารถ ที่มีน้ำหนักพอสมควรก็คือรถสีสีบรอนซ์เนี่ยกลับมาที่บ้าน ที่เดิมนะซอยเรวดีสิบห้า นะครับชุดสืบสวนเห็นแล้วรถนี้ขับไปอีกคันหนึ่ง กลับมาอีกคันหนึ่งนะรถมีน้ำหนักเยอะประกอบกับมีพฤติการเอาถุงกระสอบลงจากท้ายรถนะในรถลงมานะครับหกร้อยกิโลที่ดูอยู่รถคันนั้น นะครับก็เจ้าที่ฝ่ายสืบสวนก็แสดงตัวขอตรวจค้น นะปรากฏ ภาพที่เห็นเนี่ยกัญชาทั้งรถเลยนะครับชั่งน้ำหนักโดยประมาณ หรือชัดเจนแล้วเนี่ยประมาณหกร้อยกว่ากิโลเกือบหกร้อยห้าสิบกิโล นะครับแล้วเข้าไปทำการตรวจค้นในบ้านหลังเลขที่ดังกล่าวนะก็เจออุปกรณ์กล่องพัสดุเทปกาว นะครับเต็มไปหมด นะฮะ และถามว่าถ้าไม่ถูกจับ นะรถคันแดงไปไหน นะรถคันแดงที่เขากรอบออกไปก็ไปจอดอยู่ที่ร้าน นะปรากฏว่าผู้ต้องหาที่สี่และห้านะเป็นเยาวชน นะครับรออยู่ที่ร้าน ถ้าไม่ถูกจับ นะ ผู้ต้องหาที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยจะต้องเอายาเสพติดเข้าบ้าน และเอารถสีสีเงินบอลเงินที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าเอากลับไปที่ร้านแล้วก็ เอารถต่างคนต่างกลับนะพฤติการจะเป็นอย่างนี้นะครับก็มีการจับ